ท่านผอ
เดี๋ยวว่า
ท่านลองปลูกเลยครับ
เออ
คุณครูครับนักเรียนครับช่วยกันปลูกเลยครับด้านนู้นเลยครับ
อ๋อ ทานถูกไหม ไปไหนบ้างเฮ้ยจะกลับปะวะ
ไม่ได้กลับค่ะ
ไม่ต้องโอนนะ
อยู่ที่นี่เลยค่ะ
เฮ้ยแล้วตกลง
อนุญาตมองกล้องนะคะ
เออใช่ไหมเออที่มีเด็กช่วยหนึ่งคนอ่ะ สารต้นไม้ป่ะ เด็กตั้ง600ก็สร้างเป็นพลาดแล้วป่ะหลังคาเลยไม่ดีเหรอ
เดี๋ยว
ไปเลยเหรอ
เดินตรงไปเลย
แล้วมัน
ผมเป็นหัวหน้าวินเองครับ
ผู้โดยสารนั่งไหวเหรอวะ
ไหวครับไม่ไหวก็ต้องไหวครับต้องบริการครับ
แต่ผมนั่งไม่ได้อ่ะ
ทหารก็จะดูแลตรงนี้หมด
ไปดูเอานะ
ครับผม
ไอ้ตรงนี้ก็ดีนะมีที่จอดตรงนี้แล้วถ้าเกิดมันเกินไปจอดไหน
ก็พวกผมจะไม่เกินครับเกินก็คือก็จะจอดเรียบซอยหรือบางครั้งก็จะเสียบอะไรเงี้ยเป็นระเบียบต่อ
ไปหาที่จอดแก้เอง นี่ก็ดีนะ
คือแม่ทัพเขาก็ทำให้เรียน
ไหนอธิบายดิอ่ะอ๋อ แต่ทำบอร์ดมาอธิบายหน่อย
ครับผม
ของวินต้นแบบมันจะมีองค์ประกอบนะครับขับขี่ปลอดภัยแล้วก็สวมหมวกกันน็อกใส่
ครับผม
เสื้อกั๊ก
ครับผม
แสดงตัวว่าเป็นใครนะครับแล้วก็เรื่องของ
ครับ
การให้บริการการให้การช่วยเหลือผู้โดยสาร
ครับผม
นะครับ
เพราะว่ามัน
ป้ายเหลืองหมด
ครับผมเพราะว่าทหารเขากำชับเลยต้องเรียบร้อยหมดเพราะตรงนี้จะเป็น
แล้วพวกแก๊ปอ่ะ พวกแก๊ป
พวกแก๊ปจริงๆถ้าถามว่ารักกันดีไหมคนละส่วน
โอเคไหมรักกันดีไหม แล้วเราวิ่งแก๊ปด้วยไหม
ไม่วิ่งครับวิ่งไม่ได้
ไม่วิ่งเหรอ
1 2 3ค้างไว้ก่อนนะคะ
เนี่ย อยู่ยังเก้าดีไหม ฟังแบบนี้นะการที่กิน ก็ไปในซอยนี้เหมือนกันเนี่ย มีไหมยาเสพติด
มี
แล้วใน กูจะอยู่อย่างนี้ก็ต้องรู้อยู่แล้วใครเสพ
แต่ว่าคุมประพฤติเขาเข้ามาคุม
อ๋อ
ไม่รู้ก็ออกไป
เห็นได้ยังไง
คุยแล้ว
ว่าจะไปอยู่ไหนกันเนี่ย
เขาอยากสมัครอะค่ะแต่ว่ามันยังไม่ครบหมด
แล้วมีโซนข้างหลังรีไซเคิล
มีก็
ไม่ไหว เอาเลยมา
ครับ เดี๋ยวจดไว้จดเบอร์โทรไว้
เขาดาว ไม่กำลังรอเลย บอกว่าเนี่ยทายากเว้ยได้ขอบคุณนะครับ มา เอาถ่าย ของกินเลยครับ เอาอีกทางจักรยานซะหน่อย โอ้ยน่ากินเว้ยร้านนี้ โอเคเลยเหรอ ดีนะ ขายแถวนี้เหรอหรือส่งขายตรงเลย ดีจ้ะขยันดีขอบคุณอะไรจ๊ะปลาช่อน
หอม อ๋อมีรูปดา
โอ้หอมฉุยเลยว่ะ
รามาซื้อด้วยครับ
เอาไอ้พวกเศษอาหารมาหมักเลย
ทำเรื่องเครื่อง
เวลาบำบัดนี่คือก็กลับมาอยู่ใน
ใช่
อ๋อนี่คลองใช่ไหม
อันนี้เป็นคลองสามเสนค่ะ
ไอ้ตัวนี้ไฟไหม้อยู่ไหนวะ
นี่ค่ะ
อ้าวนี่เหรอ โอ้ต้นไม้นี่สวยว่ะ
ต้นตะเคียนยืนต้นค่ะ แต่พอเขากลับไปแล้ว
ป่วย ของหวาน
เขาบอกผมไม่มาแล้วนะพี่
โอเค กี่คนจ๊ะเนี่ย
มี3 คนค่ะ
อ่ะ3 คน เด็กเท่าไหร่30 คน ใครทำให้ห้องปลอดฝุ่น
ห้องปลอดฝุ่น
นี่แพรมารู้หน่อยนี่อาจารย์ที่ปรึกษาเราเรื่องนี้ก็มาจาก อีกทีนี้ Starfish Starfish วันนี้ก็มี Starfish มาช่วยหลายคนนี่ไงใช่ไหมเลย
เด็กประมาณ25ท่านค่ะ
ดีไหมท่านผอ.เป็นไงเรียบร้อย นี่ก็ทำใหม่ใช่ไหมประตู
ค่ะ
ขาสั้นเลยครับ ขาสั้นเลยเหมือนที่ปลูกออมสินเลย
เขียนที่นี่ดูแลดีมากค่ะ
โอเค อาหาร
ก็จะ
นะมีพระกี่รูปเนี่ย
พระ24เณรหนึ่ง
อ๋อดีเลยครับ
มีเณร 25รูป
ก็บิณฑบาตแถวนี้นะดีหลายชุมชนนะ
ก็มีชุมชนโดยรอบชุมชนวัดสว่างชุมชนนครชัยศรีมหามุนีศรีสวัสดิมงคล
อ๋อขอบพระคุณครับ
ที่ว่านี่เป็นสละเป็นอู่ทองนะ
อ๋อ
อู่ทองที่ว่าอยุธยาอุโบสถ
ที่อุโบสถเรานี่นะครับ ฝากหน่อยครับ ครับ ขยะเก็บดีไหม
ดีค่ะ
อาทิตย์ละกี่วัน
ทุกวัน
ทุกวันเลย แล้วก็ไฟแสงสว่างเป็นไงบ้าง สว่างดี อร่อยไหม มีสลัดบาร์กินไหมตอนเช้าเคยกินไหมให้ผู้ว่าทำนะครับสั่งมาได้เลย วันนี้มาฟังคำ
ค่ะหนูอยากจะขอความกรุณากับผู้ว่าว่า เดี๋ยวเขาจัดการให้ไม่ต้องพูดแล้วค่ะ นะคะ
รู้ชัดก่อนว่าแต่ก่อนบอกตรงนะบริจาคทีส่วนคนอื่นเดี๋ยวไปหยิบของได้คนละชิ้นนะเรามีซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่ อยากจะได้อะไรก็หยิบไปเลยเพราะว่าเป็นของที่เขาบริจาคมากล้าให้เลยเหรอ
ให้เลยครับ
ไม่กล้าคืนให้เลย
ครับ
เออสวยดีนะได้ไหม มาเลยมาไปเดินช้อปปิ้งกัน
อันนี้เป็นน้องๆ
ปิดไลฟ์ตรงนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุดต่อไปครับขออนุญาตปิดไลฟ์นะครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยดีไหม มีที่ออกกำลังกายไหมเล็กยัง มีไหมศูนย์เด็กเล็กแถวนี้
มีค่ะ พี่ชายเขาเรียนอยู่วัดประชาค่ะ
อ๋อเรียบร้อยดีนะ
ค่ะ
แล้วก็ไปหาหมออะไรเรียบร้อยไหมไป
เมืองกรุงเทพของเราจะน่าอยู่ สองมือชูกล้าต้นไม้ปลูกลงไป มองเห็นป่าดูลมลื่น ปลูกป่า เรามาช่วยกันปลูกป่า ทำจิตอาสา เข้ามาสานฝัน
ทะเบียนเหรอเนี่ย มันเก่าแก่นะ โอ้ยลูกก็สวยนะเนี่ย ลูกสไตล์ลูกชายของเราแก่เรือหมดแล้ว ตรงนี้สมบูรณ์หน่อย อยุธยา อยู่ในกรุงเทพชั้นในแล้วก็เป็นเขตที่มีขนาดประชากรกี่คนนะไม่เยอะมากนะ 70,000 นะแล้วก็มีโรงเรียนอยู่กี่แห่ง9แห่งเหรอ9แห่งแล้วก็มีชุมชนอยู่43แห่ง43แห่งแล้วก็ปัญหาหลักๆที่เจอก็จะเป็นตอนนี้ที่เรากำลังเป็นนำนโยบายรัฐบาลคือดูเรื่อง ยาเสพติดนะก็หลักการคือต้องมา Re X-ray ว่ามีผู้ติดยาอยู่เท่าไหร่แล้วก็ต้องนำตัวไปบำบัดแล้วก็พยายามแก้ปัญหาต่างๆซึ่งที่ผ่านมาก็ชุมชนก็ทำได้ดีนะครับมีการสมัครใจเข้าสู่การบำบัดซึ่งอันนี้เรามีความร่วมมือกับกรรมการชุมชนเพราะก็จะรู้เลยว่าชุมชนเนี้ยใครติดยาบ้างใครขายยา พอเรารู้ปุ๊บเนี่ยเราก็เข้าไปดำเนินการในนามเขาไปสู่การบำบัดซึ่งก็เชื่อว่าเป็นโมเดลที่ได้ประโยชน์แล้วก็ได้ผลอย่างดีปัญหาอันหนึ่งคือแถวนี้จะมีชุมชนที่เราจะมีหาบเร่แผงลอยเยอะอย่างถนนนครชัยศรีถนนสามเสนต่างๆแล้วก็มีการจัดระเบียบเพื่อให้คนสามารถเดินทางได้แล้วก็มีร้านค้าต่างๆที่มาซื้ออาหารซื้ออะไรได้ก็มีการจัดระเบียบทำได้ดีนะผมว่าที่ผ่านมาเราเมื่อเช้าเราไปตรวจก็สภาพก็เรียบร้อยผู้ค้ากับคนเดินถนนก็อยู่ด้วยกันได้บางจุดที่มีการยกเลิกไปก็ยกเลิกแล้วก็จะมีช่วงที่มีการทำรถไฟฟ้าสายสีม่วงอยู่ซึ่งอาจจะมีปัญหาเรื่องฟุตบาทเรื่อง การจราจรอยู่ก็ได้มีการประสานงานกับตำรวจในการดูแลเรื่องการจราจรครับ
และอย่างโครงการ BKK Food Bank อย่างเงี้ยค่ะมันทำให้ชุมชนได้ประโยชน์ยังไงบ้าง
คือ BKK Food Bank เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่าเราเชื่อว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยเรามีทั้งคนที่มีของเยอะเกินและมีคนที่มีของขาดแล้วก็เลยจะมีศูนย์กลางคล้ายๆกับเป็นธนาคารอาหารทุกเขตเพื่อให้คนเนี่ยที่มีของที่เหลือก็เช่นข้าวสารน้ำปลาอะไร มาบริจาคของไว้แล้วเราก็ให้คนที่อยู่เปราะบางในเขตอย่างในเขตดุสิตเนี่ยมีกี่คนที่ลงทะเบียนไว้นะ500 400 กว่าคนแล้วคนเหล่านี้ก็จะได้คะแนนซึ่งสามารถมาช้อปปิ้งได้ว่าต้องการของอะไรก็ทำให้เป็นการช่วยเหลือกันไม่ได้ใช้งบประมาณหลวงเลยเป็นการเอาคนที่มีเกินกับคนที่มีขาดมาเจอกันก็เป็นรูปแบบนึงอีกรูปแบบนึงคือจะมีอาหารซึ่งหลายที่เลยอาหารที่ยังไม่หมดอายุแต่ยังบริโภคได้แต่เขาขายไม่ได้แล้วขายไม่ได้เพราะว่ามันใกล้จะหมดอายุอย่างเงี้ยก็จะเป็นการส่งเนี้ยตรงแทนที่จะเอาไปเป็นขยะหรือว่าทิ้งก็สามารถส่งต่อให้ผู้ที่เปราะบางได้ที่ผ่านมาเราส่งไปแล้ว4 ล้านกว่ามื้อนะที่ทำให้กับประชาชน 300,000 คนก็มี2รูปแบบก็เชื่อว่าจะทำให้ประชาชนที่เปราะบางก็เหมือนกับจะมีตัวที่ช่วยให้บรรเทาความลำบากไปได้บ้างตอนนี้ขยายผลทุก50เขตแล้วถ้าเกิดเรามีความต้องการก็ไปแจ้งความจำนงที่เขตได้และเขตก็จะติดต่อไปครับ
และอย่างเรื่องวินต้นแบบค่ะมันมีการดำเนินการยังไงบ้าง
คือวินในมอเตอร์ไซค์ในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ 5,000 วินตอนนี้กรรมการย่อยเนี่ยเขตเป็นผู้ดูแลแล้วนั้นหลักๆการก็คือว่าต้องเป็นวินที่มีคุณภาพมีใบขับขี่สาธารณะรถเป็นรถป้ายเหลืองสาธารณะมีการลงทะเบียนมีการดูเรื่องราคาเรื่องการให้บริการต่างๆเพราะตอนนี้คือเราก็พยายามเข้มงวดเพราะฉะนั้นวินต้นแบบที่ไปเนี่ยคือ ปฏิบัติตามกฎระเบียบทุกอย่างนะแล้วก็มีการจอดอย่างถูกกฎหมายมีการคนที่มาก็คือคนที่ลงทะเบียนถูกต้องก็จะขยายผลเงี้ยไปทุกๆให้ทั่วก็เชื่อว่าวินมอเตอร์ไซค์ยังเป็นมีความจำเป็นอยู่นะกรุงเทพมหานครเรามีวินอยู่ประมาณ 80,000 ถึง 90,000 คนนะก็ยังเป็นการเดินทางที่สำคัญแล้วก็มีความสำคัญเรื่องความปลอดภัยพี่น้องประชาชนตอนนี้ก็เข้มงวดเรื่องคุณภาพเรื่องการจอดเรื่องอะไรต่างๆเพื่อให้ความปลอดภัยกับประชาชนครับ
ผู้ว่าค่ะขอสอบถามเรื่องพายุ deflection ที่อยู่ตอนนี้ค่ะ
ครับ
กทมมีการ แผนรองรับยังไงบ้าง
คือจริงแล้วก็เป็นเรื่อง สำคัญอยู่แล้วเรื่องน้ำท่วมของกทมนะที่ผ่านมาเราก็มีการดำเนินแผนในระยะยาวคือกรุงเทพมหานครก็มีจุดเสี่ยงน้ำท่วมอยู่737จุดแล้วก็มีจุดฟันหลอตามน้ำเจ้าพระยาเราก็มีการดำเนินการปรับปรุงมาตลอดที่ผ่านมาก็คิดว่าปรับปรุงไปเกิน 80% แล้วเพราะฉะนั้นผมว่าการรับมือเชื่อว่าเราทำได้ดีขึ้นสถานการณ์ต่างมีการขุดลอกคูคลองมีการ เปลี่ยนปั๊มน้ำมีการทำ คันกั้นน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็เชื่อว่าสถานการณ์ที่ว่าดีขึ้นแต่ว่าเราก็ไม่ได้ประมาทที่เรากังวลก็จะเป็นจุดที่มีการก่อสร้างอยู่เช่นคูน้ำวิภาวดีซึ่งกำลังหลวงมีการก่อสร้างอยู่รถไฟฟ้าสายสีส้มสีม่วงใต้ซึ่งบางทีการก่อสร้างมันจะไปกีดขวางการระบายน้ำหรือแม้กระทั่งการก่อสร้างของเราเองที่ยังทำไม่เสร็จเช่นถนนประชาอุทิศท่ากาศอุทิศที่ดอนเมืองแล้วตอนนี้ก็ได้สั่งการให้เน้นดูจุดที่มีความเปราะบางโดยเฉพาะจุดที่มีการก่อสร้างโครงการต่างๆแล้วก็ต้องเข้าไปตรวจอย่างเมื่อวานนี้ก็เราไปตรวจที่วิภาวดีนะที่มันมีคูน้ำที่อาจจะมีการโดนถมเพื่อก่อสร้างอยู่ครับอันนี้แต่ว่าถ้าเราดูตัวเลขนะอย่างเมื่อวันก่อนก็มีฝนตกระดับ100มิลลิเมตรที่กรุงเทพมหานครนะที่เขตทุ่งครุแต่ว่าก็สามารถระบายน้ำไปได้ดีผมเชื่อว่าตอนนี้ผมว่าทั่วไปสถานการณ์เราก็มีความพร้อมมากขึ้นมาในระดับหนึ่งแต่ก็ประมาทไม่ได้ก็คงต้องคอยเฝ้าดูต่อไป
คือเราก็สั่งเจ้าหน้าที่ให้การเตรียมพร้อม
ใช่เตรียมพร้อมหมดก็จะมี2ส่วนคือเจ้าที่ของสำนักที่เป็นตัวหลักๆเช่นสถานีระบายน้ำอุโมงค์ระบายน้ำแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เขตเขตเองก็มีเครื่องระบายน้ำที่อยู่ตามจุดต่างๆก็ต้องพร้อมที่จะไปเดินเครื่องแล้วก็ไปให้ความช่วยเหลือประชาชนแล้วก็ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องออกหมดพนักงานกวาดถนนก็ต้องไปกวาดเศษขยะที่ตามท่อระบายน้ำใช่ไหมกองช่างกลต้องมาดูเวลารถเสียไม่ให้กีดขวางการจราจรเทศกิจก็ต้องคอยมาดูมีการรถเอามาขนคนถ้าเกิดว่ากลับบ้านลำบากเพราะว่าน้ำท่วมรถเมล์วิ่งไม่ได้มันทุกหน่วยงานก็ต้องออกมาพร้อมกันหมดเวลาเกิดเหตุการณ์ครับ